สำหรับคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง นางตะเคียน นางตะเคียน เป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย เป็นผีผู้หญิง จำพวกรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ใต้ต้นตะเคียน บริเวณผืนป่าที่นางตะเคียนสิงสู่อยู่ จะสะอาดสะอ้าน เหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอๆ ก็คงเหมือนกับอยู่บ้าน ก็ต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านของตัวเอง ให้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียน มักมีรูปร่างหน้าตาสะสวย หมดจดงดงาม ผมยาว ห่มสไบ ใส่ผ้าถุง บางที่ก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วๆไป ผีนางตะเคียน มักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่ และจะดุร้ายมาก หากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตน ผู้คนที่มีความเชื่อเรื่องนี้ มักเชื่อว่า ต้นตะเคียน มักมีผีนางตะเคียนสิงอยู่ การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือ ซึ่งเรือในสมัยก่อน ใช้วิธีขุดขึ้นจากต้นไม้ทั้งต้น หรือนำไม้ตะเคียนมาสร้างบ้าน จำเป็นจะต้องมีพิธีบวงสรวง ขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อน ทั้งนี้ เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะ หรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้น ก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะตามไปด้วย เช่น ถ้าเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ หรือถ้าเป็นบ้าน นางตะเคียนก็จะกลายเป็นเจ้าที่ หรือผีบ้านผีเรือน ก็จบไปแล้วสำหรับนางตะเคียน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สวัสดี <laughs>